สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับช่องหอยเชอรี่สีทองพิมพ์นาราฟาร์มกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้ห่างหายไปนานเลยเพราะว่าเราได้ไปปรับระบบนิเวศนะคะ สำหรับการเลี้ยงกระชังบกนะคะ ซึ่งการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองหรือว่าหอยหวานญี่ปุ่นนะในกระชังบกอะ่ะ เอ่อถ้าเราปรับระบบนิเวศไม่ดีอ่ะจะทำให้เกิดสภาวะการขาดแคลนอาหารนะคะ ช่วงนี้เราก็เลยต้องมาปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงจัดระบบใหม่เลยทั้งหมดนะคะ ซึ่งการเลี้ยงกระชังบกเนี่ยเราจะต้องเอ่อ คอยดูแลเกี่ยวกับเรื่องการขาดแคลนอาหารด้วยนะคะ แล้วเราจะมีวิธีการปรับปรุงระบบนิเวศยังไงเพื่อไม่ให้หอยทองหรือว่าหอยหวานญี่ปุ่นนะคะ ขาดแคลนอาหาร เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วตามกันมาทางด้านนี้เลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ อันนี้ถ่ายให้ดูนะคะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเวลาที่ว่าเราเลี้ยงหอยหวานสีทองหรือว่าเชอรี่สีทองของเราเนี่ย เราก็จะประมาณว่าเอ่อจะมีผักตบชวาแล้วนะคะอยู่ในบ่อเดียวกันแล้วผลปรากฏว่า หอยเชอรี่สีทองหรือว่าหอยหวานญี่ปุ่นสีทองเนี่ย เขากินผักตบชวาหมดเกลี้ยงเลย แล้วทีเนี้ยก็จะไม่มีผักตบชวาที่ว่าเพียงพอที่จะปรับออกซิเจนในน้ำด้วยนะคะ ดังนั้นเราก็เลยเปลี่ยนแปลงระบบของเราก็คือว่า เราจะทำเป็นสองฝั่งอย่างนี้นะคะสองฝั่งอย่างนี้ฝั่งทางด้านนี้นะคะก็จะเลี้ยงหอยหวานสีทองหรือว่าเชอรี่สีทองของเรานั่นเองนะคะนี่ ส่วนอีกทางด้านหนึ่งก็ อันนี้ก็จะเป็นกระชังที่ว่าเราเตรียมเพื่อที่ว่าจะเลี้ยงหอยขมด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้สิ้นเปลืองเวลาโดยเปล่าประโยชน์เราก็จะเลี้ยงหอยขม แล้วก็จะเลี้ยงผักตบชวาไปด้วย ซึ่งเมื่อผักตบชวาโตหรือว่าแพร่พันธุ์นะคะสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้นะคะ เราก็สามารถที่ว่าจะ เอามาใส่ทางด้านนี้นะคะทางด้านหอยทองนะคะหอยหวานญี่ปุ่นสีทอง เพื่อที่ว่าจะเพิ่มออกซิเจนในน้ำแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ายังจะเป็นอาหารให้เขาได้อย่างพอเพียงด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยที่ว่าเราเลี้ยงแต่ว่าหอยทองอย่างเดียวก็คือว่าเวลาที่ว่าเราต้องการผักตบชวาที่จะเพิ่มออกซิเจนในน้ำก็คือว่าเขากินหมดค่ะ ตอนนี้เราก็เลยปรับปรุงระบบขึ้นมานะคะ เพื่อที่ว่าจะ ทำให้ระบบนิเวศสมบูรณ์แบบก็คือว่าเอ่อทางด้านนี้เราเลี้ยงหอยขมนะคะแล้วก็เลี้ยงผักตบชวาไปด้วย เมื่อผักตบชวาขยายพันธุ์แพร่พันธุ์อย่างรวดเร็วปุ๊บเราก็จะเอามาใส่ทาง ด้านนี้นะคะด้านหอยหวานญี่ปุ่นสีทองหรือเชอรี่สีทองของเรานั่นเองก็คือว่า สามารถจะปรับปรุงระบบ ออกซิเจนในน้ำ และที่สำคัญก็ยังเป็นอาหารด้วยนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ต้องที่ว่าจะไปหาอาหารเพิ่มนะคะเพราะว่าลำพังที่ว่าเรา มีแหนแดงอ่ะบางทีก็ ไม่เพียงพอนะคะเพราะว่าเวลาที่เราตักแหนแดงอ่ะแหนแดงก็จะลอยขึ้นแค่บนผิวน้ำเวลาตักก็ หมดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เลยมีการปรับปรุงขึ้นมาใหม่อะค่ะ อันนี้บอกสำหรับคนที่ว่าเลี้ยงกระชังบกนะคะสำหรับคนที่ว่ามีสระเพียงพอนะคะสระเพียงพอที่ว่าจะเลี้ยงผักตบชวาเพื่อจะเอามาใส่ในบ่อหอยทองเพื่อเพิ่มออกซิเจนในน้ำน่ะ ก็คือว่า อันนั้นก็คือว่าระบบเขาเพียบพร้อมอยู่แล้ว แต่ว่าที่ว่าเรามาสอนในคลิปนี้ก็คือว่า เออ เพื่อจะให้คนที่เลี้ยงกระชังบกนะคะ เลี้ยงหอยทองในกระชังบกอ่ะ ก็จะได้มีอาหารที่พอเพียงสำหรับน้องหอยทองนะคะ แล้วที่สำคัญก็ เอ่อทำให้สภาพน้ำนะคะ ปรับสภาพน้ำให้ใสเจ๋วอีกด้วยนะคะ นี่ อันนี้เราเริ่มที่จะเลี้ยงหอยขมขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ อันนี้ถ่ายให้ดูเลย สำหรับคนที่ว่า ทำยังไงดีนะ อาหารก็ไม่พอเพียง แล้วก็ผักตบชวาก็ไม่พอเพียงที่ว่าจะปรับสภาพน้ำเลยอะค่ะ เพื่อไม่ให้ เสียพื้นที่ในกระชังไปโดยเปล่าประโยชน์เราก็เลี้ยงหอยขมเพิ่มซะเลยนะคะ เนี่ย นี่เราก็ถ่ายให้ดูนะคะ นี่ขนาดเราเอาผักตบชวามาใส่ในกระชังหอยสีทองหอยหวานอย่างนี้นะคะ เขาก็ยังกินจนแทบจะไม่เหลือเลยค่ะเนี่ย เพราะน้องหอยเขากินเก่งมาก ก็อาจจะมีผักบุ้งด้วยนะคะ แล้วก็มีผักกาดขาวที่ว่าเราปลูกเสริมไว้ แล้วก็มีใบชายา แล้วก็นอกนั้นก็ยังจะมีแหนแดงด้วยนะคะ ในกระชัง ขนาดนั้นอาหารก็ยังไม่ค่อยจะพอเพียงนะคะ เราก็เลยมาแนะนำที่ว่าเออ เราจะเลี้ยงผักตบชวาในกระชังนะคะ เพื่อที่ว่าจะเพิ่มปริมาณอาหารให้น้องหอย ซึ่งมันขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง นอกจากเราจะเลี้ยงผักตบชวาได้แล้วนะคะ เราก็ยังมีแพงพวยน้ำด้วยนะคะนี่ ที่เราจะขยายพันธุ์เพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงน้องหอยเชอรี่สีทองหรือว่า หอยเป๋าฮื้อน้ำจืดหรือชื่อใหม่ที่เขาเรียกกันว่า หอยหวานญี่ปุ่นสีทองนั่นเองค่ะ ระบบนิเวศนี้แล้วก็ก็จะเพิ่มอาหารให้พอเพียงสำหรับน้องหอยเชอรี่สีทองกันเลยนะคะ แล้วก็วิธีการเลี้ยงหอยขมในกระชังหรือว่าในบ่อปูนที่มี ผักตบชวาไปด้วยอย่างนี้นะคะ เราก็จะมาอัปเดตวิธีการเลี้ยงแล้วก็วิธีให้อาหารสำหรับหอยขม พร้อมกับหอยทองไปด้วยนะคะ และที่สำคัญเราก็ยังจะได้ขายหอยขมด้วย แล้วก็ยังจะมีอาหารเพียงพอสำหรับเอ่อหอยหวานญี่ปุ่นหรือว่าหอยเชอรี่สีทองของเราอีกด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับผู้ที่เลี้ยงกระชังบกทุกๆท่านเลยนะคะ กระชังบกที่ว่าทำจากพลาสติกนะคะ เนี่ย อันนี้เราถ่ายให้ดูค่ะ ซึ่งผักตบชวาที่ว่าอยู่ในกระชังพลาสติกอย่างนี้นะคะ เขาก็งอกงามแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีด้วยนะคะ สามารถขยายได้ ค่ะ แล้วก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปที่เรามาแนะนำการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองหรือหอยหวานญี่ปุ่นสีทองในกระชังบก ที่ว่าเราได้ปรับระบบนิเวศแบบนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เข้ามาชมคลิปในทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ว่าประสบปัญหาในการขาดแคลนอาหารแล้ว แล้ววิธีการของเราก็คือว่าเออเราสามารถที่จะเลี้ยงหอยขม เพื่อที่ว่าจะเอามาขายได้อีกนะคะ ก็คือว่า ทำให้มีอาหารพอเพียง แล้วก็มีหอยขมด้วย แล้วเดี๋ยว คลิปวิดีโอหน้าเราจะมาอัปเดตนะคะว่ากระชังน้ำใสที่ว่าเลี้ยงหอยขมแล้วก็ผักตบชวาเนี่ย เราจะเลี้ยงอะไรเพิ่มไปได้อีกนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า แล้วเราจะ มาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ